เนื่องจากทางเรา Dhamma Baramee นะครับ แจกฟรีพระผงจักรพรรดิ ลูกแก้วจักรพรรดิ ประคำจักรพรรดิร้อยแปดเม็ด บทสวดมนต์ และมีอีบุ๊กเก้าพระคาถาศักดิ์สิทธิ์เสริมดวงเสริมบารมีนะครับ แจกเพื่อเป็นธรรมทาน หากท่านใดสนใจให้ inbox มาที่เพจ Dhamma Baramee ลิงก์เพจและลิงก์ดาวน์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ
มาต่อกันด้วยชาวราศีพิจิกนะครับ ชาวราศีพิจิกของท่านที่เกิดในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ดูกันหน่อยว่าสำหรับชาวราศีพิจิกในเดือนเมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี้ย การงานการเงินความรักสุขภาพและโชคลาภของชาวราศีพิจิกในเดือนเมษายนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นก็ขอให้ชาวราศีพิจิกนะครับสำรวมจิตให้เป็นสมาธิเป็นเวลา สามสิบ วินาทีนะครับ ก่อนที่แอดมินจะเปิดไพ่ครับ
นาทีครับ ก่อนที่จะเข้าสู่ดูดวงนะครับ แอดมินก็ขออนุญาตแนะนำสินค้าในกลุ่มบริษัท LCH นะครับ Lady Care by Herb นะ ของคุณปุ๊อ่าคุณปุ๊ท่านนี้ก็เป็นพี่สาวที่นับถือของแอดมินเองนะครับ ผลิตภัณฑ์นี้มีอะไรบ้างที่แอดมินอยากแนะนำเสนอนะครับ
ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม LCH โคคูมิน น้ำมันมะพร้าวผสมสารสกัดขมิ้นชัน ช่วยบรรเทาอาการปวดข้อ ปวดเข่า ปวดหลัง ปวดเมื่อยตามร่างกาย อาการกรดไหลย้อน สำหรับผู้ที่มีอาการหรือผู้สูงอายุ และยังสามารถช่วยสร้างเสริมภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายได้อีกด้วย Camela ครีมนวดขมิ้นไพรบรรเทาปวด บรรเทาอาการปวด อักเสบ ฟกช้ำ เคล็ดขัดยอก แก้ปวดเมื่อยตามข้อต่างๆในร่างกาย ตัวครีมซึมเข้าผิวเร็ว เย็นไม่แสบร้อนต่อผิว ไม่ทิ้งคราบ ไม่เหนียวเหนอะหนะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่คุณปุ๊ โทร ศูนย์ หก สอง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า แปด แปด หรือแอดไลน์ตามลิงก์ข้างล่างนี้
โอเคครับ มา ก็มาถึงเวลาเปิดไพ่ดูกันนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับ ในเดือนเมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ ก่อนเปิดไพ่นะครับ แอดมินก็ขออวยพรให้โชคดีมีชัยนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับ ทางด้านการงานการเงินความรักโชคลาภ และทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ขอให้โชคดีครับ ไพ่ใบแรกของชาวราศีพิจิกประจำเดือนเมษายนปี สองห้าหกห้า คือไพ่ ไพ่ใบแรกขึ้นมา The Hangman ไพ่ The Hangman นะครับ ไพ่มนุษย์ห้อยหัวนะ ไพ่ The Hangman มนุษย์ห้อยหัว เปิดมาใบแรกนะครับ ก็จะบ่งบอกถึงสถานการณ์นะ สถานการณ์ในช่วงนี้เลย เหตุการณ์ในช่วงนี้เลยของเดือนเมษายนนะครับ ไพ่มนุษย์ห้อยหัวนะครับ The Hangman นะ ก็จะบอกว่าตัวท่านนะครับ ตอนนี้นะ ก็ มีเรื่องหลายๆเรื่องนะครับที่เข้ามาในชีวิตก่อนหน้านี้ก็ดีนะช่วงไม่ว่าจะเป็นหลังปีใหม่ ผ่านเข้ามาในชีวิตจนถึงณปัจจุบันตรงเนี้ย มันเป็นเรื่องที่ หลายๆเรื่องเลยค่อนข้างที่จะกระทบกระเทือนนะครับกับจิตใจของท่านกระทบกระเทือนกับการใช้ชีวิตของท่านมากนะ มันทำให้ท่านรู้สึกว่าชีวิตตัวเองในช่วงที่ผ่านๆมาเนี่ยมันทำให้ท่านรู้สึกแบบ แฮงก์รู้สึกนิ่งไปเลยอะรู้สึกเหมือนว่า บางสิ่งบางอย่างนะมันทำอะไรไม่ถูกนะครับ อดีตของท่านเนี่ยที่ผ่านมาในปัจจุบันตรงเนี้ยมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าเออ สิ่งที่เคยผิดพลาดไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานนะครับที่เคย เอ่อประสบความล้มเหลวมาในชีวิตนะครับ ชีวิตครอบครัวที่ไม่ได้เคยสมหวังที่เคยผิดหวังมาความรักที่แม้กระทั่งเรื่องความรักนะครับที่เคยผิดหวังณปัจจุบันตรงนี้มันส่งผลทำให้ทำให้ตัวท่านเนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองนะ ยังมีเรื่องบางราวฝังใจเรื่องในอดีตที่ตัวท่านเนี่ยไม่สามารถ ข้ามผ่านหรือก้าวมันไปได้ตรงเนี้ย มันเป็นเรื่องระหว่างใจของท่านทำให้ว่าณปัจจุบันเนี่ย ไม่ว่าท่านจะไปทำงานก็ดีนะ ไปทำงานก็ดี อยู่กับเพื่อนก็ดีหรือเข้าสังคมก็ดีอ่ะเหมือนกับว่าชีวิตของท่านน่ะ แอดมินพูดตรงนี้น่าจะถูกนะเหมือนว่าไม่ค่อยมีจิตวิญญาณอ่ะเป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่ ทำงานก็สักแต่ว่าทำไปตามหน้าที่แค่นั้นเหมือนทุกวันในตัวคุณน่ะของชาวราศีพิจิกเองแทบจะไม่ได้มีความสุขเลย อันนี้แอดมินพูดตามภาพตามตามตามความหมายของไพ่นะครับแล้วก็ จากเซนส์สัมผัสของตัวแอดมินเองเนี่ยทุกวันนี้เหมือนว่าตัวคุณไม่ค่อยได้มีความสุขกับชีวิตเลยเหมือนว่าอดีตที่ผ่านๆมาเนี่ย ตัวคุณยังไม่สามารถ ลืมเลือนมันไปได้หรือสามารถปล่อยวางอะไรหลายๆอย่างที่มันผ่านมาไปได้เนี่ยทำให้คุณคิดแล้วคิดอีกกังวลอยู่ใน อยู่ในสภาวะเดิมๆในความคิดเดิมๆในเรื่องเก่าๆที่มันเข้ามาในมโนสำนึกเข้ามาในสมองคุณเนี่ยนะครับ มันก็สร้างความทุกข์ใจให้กับคุณตรงนี้นะ เออแอดมินอยากจะให้คุณมองทุกอย่างนะนะครับว่า อะไรที่มันผ่านไปแล้วเนี่ยนะ อยากให้มันผ่านไปนะครับชีวิตคนเรานะ มันต้องเดินต่อไปข้างหน้ามันต้องสู้ต่อไปข้างหน้าอันนี้แอดมินพูดถูกนะ มันต้องเดินต่อมันต้องสู้ต่อถ้าสมมติว่าคุณยังจมปลักกับอดีตเนี่ยคุณยังไม่ move on ยังไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้ชีวิตในแต่ละวันของคุณเนี่ยก็จะเจอแต่ความทุกข์ที่ ทรมานที่มันกินใจจากความนึกคิดที่คุณต้องมาคอยทำร้ายตัวเองทุกวันนี้นะครับก็ อยากให้ลืมเรื่องเก่าๆแล้วก็ก้าวไปข้างหน้านะครับนะเชื่อแอดมินตรงนี้นิดนึงเรามาดูสถานการณ์ต่อเนื่องในไพ่ใบที่สองนิดนึงนะครับนะ ไพ่ใบที่สองต่อจากสถานการณ์ในตอนแรกเลยนะครับจากไพ่แฮงแมนไพ่ใบที่สองคือ เนี่ยจริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของอาจจะเป็นเรื่องของความรักนะครับเรื่องของความผิดพลาดในอดีตที่คุณเจ็บปวดมากๆเลยนะโดยไพ่ใบนี้มันจะเตือนในเรื่องราวของ อ่าความรักความสัมพันธ์นะครับของคุณแล้วก็อดีตแฟนของคุณนะตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องที่เตือนใจในเรื่องของ สิ่งที่เคยผิดพลาดมาในอดีตไพ่สามดาบนี้ง่ายๆเลยขึ้นมาถ้าขนาดนี้ติดกันเนี่ยนะ เรื่องของความเจ็บปวดที่ผ่านมาในอดีตตรงเนี้ยมันกัดกินใจคุณคุณยังปล่อยวางไม่ได้ทุกวันเนี่ยตัวชาวราศีพิจิกเองอ่ะคุณใช้ชีวิตทุกวันเนี่ยเหมือน เหมือนไม่ได้มีจิตวิญญาณเลยเหมือนถ้าไปเรื่อยอ่ะสมมุติว่าคุณทำงานในทำงานในองค์กรหรือว่า ทำงานเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเหมือนคุณแบบทำไปทำไปอย่างนั้นน่ะไม่ได้มีจิตวิญญาณไม่ได้มีความสุขอยู่กับมันเลย ตรงนี้แอดมินจะขอเตือนเรื่องนะครับนะพยายามปล่อยวางให้ได้ทำใจให้ได้ แอดมินเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่สามารถลืมไม่ได้เว้ยมันอยู่ในใจของเราแหละแต่คุณต้องเข้มแข็งนะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายคุณต้องก้าว ก้าวผ่านช่วงเวลาที่มันให้เรารู้สึกไม่ดีรู้สึกแย่รู้สึกเจ็บปวดไปให้ได้และระมัดระวังนะครับตรงนี้นะ สุขภาพคุณจะย่ำแย่เอาด้วยนะไพ่สามดาบมันไม่ใช่เรื่องของหัวใจอะไรคุณอย่างเดียวมันเป็นเรื่องของสุขภาพด้วย สุขภาพคุณไม่ดีมันจะย่ำแย่เอาได้นะถ้าคุณยังปล่อยวางอะไรไม่ได้เนี่ยคุณจะไม่มีความสุขกับชีวิตเลยนะเชื่อแอดมินอยู่ตอนนี้มันเป็นช่วงของ เหตุการณ์ที่แอดมินพูดเนี่ยมันอาจจะผ่านมาไม่นานหรืออาจจะผ่านมาในระยะหนึ่งแล้วก็แล้วแต่แต่คุณยังจมปลักอยู่กับมันเนี่ย นะครับก็แอดมินอยากจะขอพูดว่าเข้มแข็งแล้วก็ ฟันฝ่าแล้วก็สู้มาให้ได้นะแอดมินขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพิจิก ต้องบอกว่ามันคงไม่ใช่ทุกคนหรอกนะครับนะอาจบอกว่า ให้แก่ชาวราศีพิจิกที่กำลัง อยู่ในช่วงเวลาหรือว่าความรู้สึกที่มันไม่ค่อยดีความรู้สึกที่มันทำร้ายจิตใจความรู้สึกที่มันเลวร้ายเนี่ย แอดมินก็ขอเอาใจช่วยให้คุณผ่านมาได้ด้วยกันแล้วก็ระมัดระวังสุขภาพด้วยนะครับนะคุณอาจจะต้องล้มหนอนมอนเสื่อเข้าโรงพยาบาลไม่ดีนะครับนะดูแลตัวเองมากๆนะ เรามาตอบให้ใบที่สามเลยอันนี้แอดมินยังไม่ได้ว่าเรื่องงานเลยนะ เรื่องงานเหมือนว่าคุณยังแบบไปเรื่อยๆอยู่เนี่ยเหมือนสักแต่ว่าทำทำให้ชีวิตมันผ่านไปแต่ละวันใบที่สาม ไพ่ใบที่สามไพ่ The Hierophant นะไพ่ The Hierophant แต่จะพูดง่ายๆว่าไพ่ใบนี้เรียกว่าไพ่พระสังฆราชก็ได้ไพ่พระสังฆราชาไพ่พระสังฆราช ตอนนี้นะครับแอดมินอยากจะบอกว่าสิ่งที่ดีที่สุดในช่วงนี้สำหรับคุณนะ อ่ามันก็มันก็เข้าอีหลอบเดิมที่แอดมินเคยพูดอีกนะครับคุณต้องใช้ธรรมะนะครับในการเยียวยาจิตใจนะจริงๆ ตอนนี้มันไม่มีใครช่วยคุณได้หรอกช่วยคุณต้องช่วยตัวคุณเองเดี๋ยว Hierophant ตรงนี้ ระยะเวลาในช่วงนี้ที่ว่าคุณกำลังมีเรื่องมีราวในใจเจ็บปวดใจหรือว่ายังลืมอดีตไม่ได้เนี่ยคุณควรจะพึ่งเข้าธรรมะหาธรรมะพึ่ง เอ่อคุณจะฟังธรรมก็ได้นะครับฟังเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตก็ได้แง่คิดอะไรต่างๆก็ได้แล้วคุณก็พยายามที่ว่าเอาธรรมะของพระพุทธเจ้านะครับมาสอนใจตัวคุณเองให้คุณมีกำลังใจนะมีความเข้มแข็งกับจิตใจหรือว่าถ้ามีเวลาจริงๆช่วงนี้ เอ่อสถานการณ์โควิดมันก็ยังยังยังไม่ซานะบางวัดเขายังไม่เปิดให้ไปบวชเนกขัมมะบารมี คุณลองฝึกเจริญภาวนาทำจิตให้สงบก็ได้ที่สำคัญเนี่ยแอดมินจะบอกว่าเวลาคุณเจอปัญหาซึมเศร้าหรือว่าเรื่องที่มันเครียดๆเข้ามาทำให้คุณแบบ เอ่อกระทบกับการใช้ชีวิตเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดณปัจจุบันนอกจากเรื่องของการปฏิบัติภาวนานะหนึ่งคือคุณต้องรู้จักเอ่อรู้จักของฝึก เกี่ยวกับเจริญเมตตาภาวนา รู้จักให้อภัยให้อภัยคนที่ทำให้คุณเจ็บและคุณต้อง ให้อภัยกับตัวคุณเองนะครับ นะให้อภัยให้ตัวคุณเองว่าคุณสมควรที่จะเริ่มต้นใหม่ได้แล้วสิ่งอะไรไม่ดีให้มันผ่านพ้นไปอย่างแรกคุณต้องให้อภัยตัวคุณเองก่อน นะแอดมินบอกนี้เลยให้อภัยตัวคุณเองได้คุณจะเริ่มต้นใหม่ได้นะครับคุณจะ move on แล้วว่าสิ่งดีๆในชีวิตต่อไปข้างหน้าของคุณน่ะมันจะค่อยๆปรากฏค่อยเข้ามาในชีวิตลองทำตามที่แอดมินบอกนะตรงนี้นะครับ ทำตามที่แอดมินบอกที่แอดมินพูดนะครับและชีวิตต้องดำเนินต่อไปนะอย่าจมปลักอยู่กับอดีตนะสิ่งไหนที่มันเป็นความรู้สึกที่ดีๆที่เราเราเราจำแล้วมีความสุขเราเก็บไว้ในใจแต่สิ่งไหนที่มันไม่ดีนะครับปล่อยมันไปนะแล้วเราเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะ ลองหันเวลาปฏิบัติธรรมเจริญเมตตาภาวนาเจริญเมตตายังไงเดี๋ยว คุณลอง search ใน YouTube ใน Google ก็ได้นะถ้าแอดมินพูดตรงนี้เดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับอันนี้แอดมินแนะนำเสริมแล้วก็ฝึกภาวนาไปเรื่อยๆทำใจให้มัน มีความสุขมองความจริงในโลกก็มันก็แค่นี้แหละทุกสิ่งทุกอย่างก็มีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอนิจจังทุกขังอนัตตามันหาความเที่ยงแท้ไม่ได้นะแอดมินบอกเพราะความเป็นห่วงนะครับ ไม่ได้ค่อยเน้นเรื่องงานเลยนะมันเป็นเรื่องของความรู้สึกที่ย่ำแย่สำหรับชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ นะเดี๋ยวเรามาต่อกันไพ่ใบที่สี่เลยไพ่ใบที่สี่คือไพ่ ไพ่ใบที่สี่นะไพ่ Three of Cups ไพ่สามถ้วยเห็นไหม Move on ให้ได้นะ สิ่งอะไรที่มันไม่ดีลืมเลือนไปนะครับไพ่ใบที่สี่เนี่ยแอดมินบอกเลยว่าในภายภาคหน้าตรงเนี้ย ไพ่สามถ้วยในรูปเนี่ยจะเป็นภาพของหญิงสาวกำลังเต้นรำอยู่บนทุ่งทุ่งดอกไม้หรือทุ่งลาเวนเดอร์นะ กำลังเต้นรำบนทุ่งดอกไม้แล้วก็เหมือนว่ามีการเต้นรำท่าทางเหมือนเฉลิมฉลองมีความสุขนะแอดมินบอกเลยว่าตัวของชาวราศีพิจิกเนี่ยถ้าสมมติว่าคุณสามารถลืมทุกสิ่งทุกอย่างได้นะครับทำตัวเองให้มีชีวิตชีวาทำตัวเองให้มีความสดชื่นให้ตัวเองมีความสดใสนะแอดมินเอาหัวประกันเลยว่าตัวคุณเนี่ย จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ตัวชาวราศีพิจิกตัวคุณนะครับเป็นคนที่มีคุณค่านะมีคุณมีคุณค่ากับตัวเองอย่าเราอย่าด้อยค่าตัวเองอย่าเอาความรู้สึกไม่ดีเข้ามาในตัวเราอย่าด้อยค่าเราเพราะว่าเพียงเพราะว่าคนอื่นเขาไม่เห็นคุณค่าในตัวเราเนี่ยไพ่สามถ้วยคุณเป็นคนที่มีคุณค่าสำหรับใครหลายๆคนนะครับ คุณอาจเป็นความหวังใครหลายคนทำกำลังใจให้ดีกำลังใจให้เข้มแข็งนะสมมติว่าคุณผ่านช่วงเวลาเลวร้ายนี้ต่อไปได้นะครับชีวิตคุณจะเจอเรื่องดีๆนะทั้งเพื่อนใหม่เข้ามาคนใหม่ๆเข้ามาหรือมิตรแท้หรือแม้กระทั่ง รักแท้ที่มีโอกาสเข้ามาในชีวิตคุณนะครับ ต่อจากนี้ไปนะ อันนี้แอดมินเตือน มาต่อกับไพ่ใบที่ห้านะครับ ไพ่ใบที่ห้าคือไพ่ ไพ่ใบที่ห้าไพ่ Seven of Pentacles มา เรามาพูดเรื่องซีเรียสซีเรียสแล้วเรามาเข้าสู่เรื่องของฐานะทางการเงินนิดนึง สถานภาพ ทางการเงินนะครับไพ่เจ็ดเหรียญของชาวราศีพิจิกในเดือนนี้นะครับ การเงินของคุณก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ว่ามีกินมีใช้มีเก็บหอมรอมริบอยู่ ไม่ขัดสนแล้วก็ว่ามันยังไม่ถือว่าร่ำรวยมาก ร่ำรวยเงินทองมากมีอะไรมากมายแต่ก็อยากกินอะไรได้กินอยากใช้อะไรได้ใช้อยากซื้ออะไรได้ซื้อนะครับในเดือนเมษายนนี้ถือว่าการเงินยัง แฮปปี้ยังสามารถใช้ เอ่อใช้จ่าย ใช้จ่ายต่างๆได้ดูโดยที่ว่าคุณยังไม่เดือดร้อนอะไรมากนะครับยังไม่จำเป็นที่ว่าต้องประหยัดมัธยัสถ์อะไรมากมายอยากกินอะไรก็กินอยากซื้ออะไรก็ซื้อแต่ว่า ก็ต้องพยายาม save save ไว้นิดนึงเพราะในรูปนะครับค่อนข้างที่จะ ในรูปเป็นผู้หญิงนะที่ยืนอยู่เฝ้าเงินตราค่อนข้างจะเป็นคนค่อนข้างจะหวงเงินเหมือนกัน เนี่ยคุณเป็นคนส่วนหนึ่งก็เป็นคนใช้เงินรู้จักคิดรู้จักใช้นะส่วนตัวที่แอดมินมองนะครับเป็นคนอยากได้แล้วอยากกินอะไรก็กินอยากซื้ออะไรก็ซื้อแต่ตัวคุณแล้วเนี่ย ในช่วงระยะเวลาเนี้ยบ่งบอกสภาวะจิตใจของคุณนะชีวิตของคุณตอนนี้ยังไงก็ได้เลย นะครับจะกินมีกินก็กินไม่มีก็ไม่มีแต่ส่วนตัวคุณเนี่ยคุณจะช่วงนี้ก็มักไม่ค่อยใช้จ่ายอะไรมากหรอกจะเก็บเงินเสียมากกว่าหรือไม่รู้จะใช้จ่ายอะไรเพราะว่าจะไปทำนู่นทำนี่คุณก็ไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรไงเพราะว่าบางทีมันมีเรื่องกุ้มใจเรื่องที่ต้องคิดนู่นคิดนี่ยังลืมไม่ได้นะยังไง move on ให้อย่างเดียวตอนนี้มันเป็นเรื่องของสภาวะจิตใจเลยแอดมินเปิดมาห้าใบเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของสภาวะจิตใจแต่ถ้าคุณผ่านไปได้นะไพ่สามถ้วยเนี่ยสิ่งดีๆทุกทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามานะครับตอนนี้ทุนต้องวางกำลังใจให้เข้มแข็ง อย่าซึมเศร้าอย่าหดหู่นะครับต่อสู้กับชีวิตต่อไปนะการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคอยู่นะไม่ถือว่าย่ำแย่อะไรนะ เรามาต่อกันไพ่ใบที่หกไพ่ใบที่หกคือไพ่ ไพ่ใบที่หก ไพ่เดท ไพ่แห่งความตายไพ่เดทมรณะสัญญาเข้ามาตรงนี้ มันคือหัวจิตหัวใจของคุณนะครับไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้บอกว่ามีใครตายหรือว่าอะไรนะไพ่เดทนี่มันเป็นไพ่ความรู้สึกที่ว่าคุณยังไม่สามารถ move ได้ move move on ได้ยังไม่สามารถเข้มแข็งได้นะ มันก็เหมือนกับว่าใจคุณที่มันตายไปแล้วล่ะในหลายๆคน นะยังไงแอดมินก็ถือว่าผ่านไปให้ได้นะครับพยายามเป็นกำลังใจให้นะอย่าทำใจให้ เหี่ยวเฉา มันไม่ดีนะครับ ผ่านตรงนี้ไปให้ได้ตรงนี้นะ พยายามทำใจให้มีกำลังใจที่เข้มแข็งสู้ๆต่อไปเพื่ออนาคตตัวเองนะครับเพื่ออนาคตคุณเพื่อคนที่เขายังรักคุณเป็นห่วงคุณอยู่นะ อย่าทำใจให้ตัวเองเหมือนตายด้านไม่เอาไม่ดีเชื่อแอดมิน ไปมาต่อกันไปที่เจ็ดเลย เนี่ย ราศีพิจิกนะถ้าเป็นไปได้แอดถ้าที่แอดมินทำนายเกี่ยวกับเรื่องสภาวะจิตใจที่เครียดหดหู่อกหักถ้ามีใครเป็นอย่างที่แอดมินบอกก็ เอ่อคอมเมนต์คอมเมนต์ใต้ใต้คลิปใน YouTube หน่อยนะครับแอดมินจะได้ทราบไว้ก็เผื่อแอดมินจะได้สวดภาวนาและอธิษฐานจิตให้พวกคุณเจอแต่สิ่งดีๆนะในชีวิตเรามาต่อกันใบที่เจ็ดเลยนะครับคือ ไพ่ใบที่เจ็ดไพ่ Queen of Cup เนี่ยตัวคุณก็แอดมินบอกนะ ชาวราศีพิจิกเนี่ยตัวคุณก็เป็นคนมีเสน่ห์นะครับตอนนี้แอด Queen of Cup ไพ่ราชินีแห่งถ้วยเนี่ย ตัวคุณในช่วงนี้นะแอดมินบอกเลยว่าก็มีคนแอบชอบแอบรักคุณอยู่นะมีคนแอบหลงรักคุณมีเสน่ห์นะเนี่ย แต่ว่าคุณอาจจะไม่เคยใส่ใจไม่เคยมองว่าเฮ้ยมีใครชอบเราด้วยเหรอวะเฮ้ยมีใครแอบชอบด้วยเหรอตอนนี้มันมีนะ มีคนแอบหลงรักคุณแอบชอบคุณอยู่แต่ว่าคุณไม่ได้เปิดใจให้เขาเขาก็ยังรอคอยคุณอยู่นะ คอยรอคอยคอยให้กำลังใจอาจจะเพื่อนที่อาจจะเป็นเพื่อนคนนึง เพื่อนที่ดีคนนึงแต่ว่าความรู้สึกลึกในใจของเขาเนี่ย กำลังแอบชอบคุณแอบปิ๊งคุณอยากให้คุณหันมามองเขาบ้างตอนนี้แต่ว่าคุณอาจจะยัง ไม่ทันได้สังเกตหรืออาจจะรู้แหละอาจจะไม่ได้สนใจเนี่ยตัวคุณก็มีคุณค่านะมีคนให้ให้ความรัก ให้ให้เอ่อให้ความรักคุณเห็นใจคุณอยากอยู่เคียงข้างคุณนะครับเนี่ยเปิดใจมองสิ่งรอบด้านนะผมแนะนำเอ่อชาวราศีพิจิกนะครับบางท่านนะเปิดใจมองสิ่งรอบข้างสิ่งดีๆมันรอคุณอยู่นะครับนะอย่าปล่อยโอกาสนะคนดีๆสังคมดีๆเพื่อนดีๆที่คอยให้กำลังใจเนี่ยมันอยู่รอคุณอยู่นะ เปิดใจนิดนึงนะครับอย่าจมปักแต่อดีตนะต้องผ่านมันไปให้ได้นะครับชาวราศีพิจิกเนี่ยถ้าคุณเปิดใจเนี่ยคุณได้เจอเอ่อได้ได้มีโอกาสเริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นความรักใหม่ๆในเดือนนี้ได้เลยนะสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับนะแอดมินเตือนตรงนี้นะ เรามาต่อใบที่แปดเลยไพ่ใบที่แปดคือไพ่ ไพ่ใบที่แปด King of Wands เนี่ย โอกาสดีๆในชีวิตมันเริ่มต้นแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักนะครับเรื่องการงานนะครับ ตัวคุณน่ะเป็นคนที่มีศักยภาพในการทำงานสูงนะครับเป็นคนที่มีความสามารถเป็นคนที่มีความคิดความอ่านกว้างไกลนะคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะครับทำอะไรก็มักจะได้รับการยอมรับจากเพื่อนฝูงจากหัวหน้างานหรือจากผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยนะครับ คุณเป็นคนที่มีความสามารถเป็นคนที่เก่งคนหนึ่งเลยนะแต่ตอนนี้ปัญหามรสุมในใจของคุณนะคุณต้อง เคลียร์มาให้ได้คุณต้อง move on มาให้ได้ก่อนเนี่ย ถ้าคุณตรงนี้ได้เสร็จเมื่อไหร่แอดมินบอกใช่ไหมเมื่อกี้มันตำแหน่งที่ไพ่ใบที่สี่ตกตกตกตำแหน่งไพ่สามถ้วยนะครับแล้วใบที่เจ็ดเนี่ยคือไพ่ Queen of Cups ราชินีแห่งถ้วยใบที่ ใบที่แปดตก King of Wands นะก็คือพระราชาถือไม้เท้าเนี่ยไม่ว่าได้เป็นหน้าที่การงานของคุณและความรักเนี่ยคุณได้เริ่มต้นใหม่นะครับชีวิตใหม่นะ ผ่านสิ่งที่มันเลวร้ายในชีวิตลืมมันไปให้ได้นะแอดมินเอาใจช่วยตรงนี้นิดนึงนะครับการงานของคุณถ้าคุณทำเต็มที่ช่วงนี้ต่อไปนะครับโอกาสที่จะเจริญเติบโตนี้สูงมากได้รับผิดชอบได้รับความไว้วางใจจากผู้บริหารหรือเจ้าของบริษัทหรือแม้กระทั่งเนี่ยคุณทำกิจการส่วนตัวเองก็ดีนะครับ มีโอกาสเจริญรุ่งเรืองเป็นเจ้าของแบรนด์คุณจะคุณจะทำผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบรนด์ตัวเองก็ได้แล้วก็สามารถประสบความสำเร็จแล้วก็มีชื่อเสียงได้นะครับแล้วก็เจอคู่ครองที่ดีต่อไปหรือว่าเป็นรักแท้ก็ได้นะแต่ตอนนี้ตัวคุณต้องเคลียร์ใจเองออกให้หมดก่อน ใบที่เก้า ความผันผวน Two of Pentacles อ่ะไพ่สองเหรียญในรูปนะครับ อันนี้ก็เป็นความผันผวนนะ ความผันผวนทั้งความนึกคิดจิตใจของคุณตอนนี้ก็ประคับประคองไป แต่แอดมินมองว่าคุณก็ต้องผ่านช่วงเหตุการณ์นี้ไปให้ได้ การเงินก็มีเตือนออกมานิดนึงนะครับ ก็ สำหรับบางท่านราศีพิจิกนะ ก็พยายามอย่าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายอย่าฟุ่มเฟือยนะครับ ชีวิตอาจจะไม่แน่นอนนะ เผลอๆเนี่ยบางทีคุณมีเงินอยู่ก้อนนึงเนี่ยนะครับ บางทีคนใกล้ตัวเจ็บป่วยไม่สบาย คนใกล้ชิดเจ็บป่วยไม่สบายเนี่ย คุณก็ต้องควักเงิน ควักเนื้อตัวเองจ่ายก็มีนะ มันมีเรื่องของมรสุมเรื่องของคนบริวาร เอ่อ บริวารใกล้ชิดหรือแฟนเราหรือ คุณพ่อคุณแม่เราเนี่ย มันอาจจะมีเรื่องของการใช้จ่ายที่ต้องใช้เงินเข้าไปเนี่ยนะครับ ยังไงค่าใช้จ่ายอะไรเดือนนี้ก็พยายามระมัดระวัง safe safe หน่อยนิดนึงนะ ถึงแม้ว่าเงินคุณเนี่ยจะไม่ได้ขัดสนอะไรก็แล้วแต่ แต่ก็ ความแน่นอนหรือความไม่แน่นอนนะนะ ก็ระมัดระวังนิดนึงครับอาจจะมีเรื่องของการใช้จ่ายที่แบบ ไม่ทันได้ตั้งตัวเกิดขึ้น เช่นว่าคนญาติพี่น้องก็เจ็บป่วย คนรู้จักคนใกล้ตัวเจ็บป่วย หรือ ต้องไปปลดหนี้ปลดสินให้ใครบางคนอาจจะเป็นไปได้นะครับ เรามาสรุปใบสุดท้ายของชาวราศีพิจิก คือ ใบสุดท้าย Seven of Cups ไพ่เจ็ดถ้วยนะ เจ็ดถ้วยในรูปเนี่ยมันจะเห็นง่ายๆเลยว่าเป็นภาพของหญิงสาวคนนั้นนั่งเหม่อ นั่งเหม่อเพ้อเพ้อพบความคิดต่างๆ แล้วก็จะมีรูปของทรัพย์สมบัติลอยกลางอากาศ ตรงเนี้ยมันก็ยังเป็นเรื่องของสภาวะจิตใจคุณอยู่สรุปว่าคุณต้อง move ออกมาให้ได้นะ ต้องหลุดจากความคิดในแง่ลบ ความคิดอะไรที่มันไม่ดีเป็นพลังงานลบตอนเนี้ย คุณต้องเอาออกมาให้ได้เลย พยายาม move ออกมา คิดบอกว่าจากนี้ไปนะเว้ย ฉันจะเป็นคนที่สวย สวยทั้งกาย สวยทั้งใจ ต่อไปเราจะเป็นคนที่หล่อทั้งกายทั้งใจ จะ รับแต่พลังงานดีๆเข้ามาในชีวิต แอดมินแนะนำนะ คิดบอก คิดบวกก่อนว่าเราจะรับพลังงานดีๆเข้ามาในชีวิต สิ่งอันไหนที่มันเป็นสิ่งแย่ๆในชีวิตของเราเนี่ย เราปล่อยมันไป เรามามัวนั่งขบคิดทุกวันเนี่ย จนแบบผมงอกเนี่ย จนแบบผมงอกไม่รู้กี่เส้นนั้นเนี่ย ไอสิ่งที่เราสูญเสียไปมันก็ไม่กลับคืนมา แอดมินพูดถูกป่ะ ฉะนั้นเรารับแต่พลังงานบวกเข้ามา สิ่งดีๆเข้ามา เริ่มต้นใหม่ ทำงาน ทำนะ ทำงานใหม่ๆ งานดีๆ เริ่มต้นกิจการดีๆ เจอความรักดีๆเข้ามาในชีวิตดีกว่า ตรงนี้นะครับ แอดมินก็หวังว่าชาวราศีพิจิกหลายท่านนะครับ จะ ผ่านพ้นอุปสรรคที่มันแย่ๆ ที่มันไม่ดีในชีวิต ในช่วงที่ผ่านๆมาได้ แล้วก็เริ่มต้นในเดือนเมษาและเดือนต่อไปตลอดทั้งชีวิตของท่านอย่างมีความสุขนะครับ อันนี้ก็เป็นคำทำนายทั้งสิบใบนะครับ ของชาวราศีพิจิก ประจำเดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนจบนะครับ แอดมินก็ขออวยพรให้สำหรับชาวราศีพิจิกนะครับ ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรค ใดๆก็ตามที่มันทำร้ายจิตใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในอดีตเรื่องความรัก เรื่องของอะไรที่มันไม่ดีต่างๆอ่ะ ขอให้ชาวราศีพิจิกทุกท่าน ผ่านพ้นไปได้นะครับ แล้วก็ชีวิตมีแต่ความเฮง ความปัง ความรวย ทั้งการงาน การเงิน ความรักรุ่ง สุขภาพแข็งแรง โรคภัยไข้เจ็บไม่มีนะครับ และพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ สวัสดีครับ